สวัสดีเจ้า ตอนนี้นะเจ้าอยู่สวนของป้อนะเจ้า อยู่สวนถั่วน้อยนะเจ้า ถั่วน้อยกับถั่วลันเตานะเจ้า มาเจ้า มาดูเจ้าถั่วลันเตา ย่ามก็พร้อม กรรไกรก็พร้อม นี่สองอัน ตะไคร้ หน่วยงามงาม เริ่มแก่แล้วนี่ ต้นก็เริ่มเหลือง หน่วยดกดกขนาด ผ่อดูนี่ เต็ม ไปบ่ปอ แดดก็ฮ้อน ฮ้อน แดดฮ้อนแต๊ฮ้อนว่า ฮ้อนอะสังปะล้ำปะเหลือจะอี้นี่ ผ่อดู งามขนาดนี่ เป็นปุ๊กเป็นปุ๊ก นี่ผ่อดู นี่ ดกแต๊ดกว่างามนี่ ใกล้จะได้เก็บเมล็ดมันแล้วนี่ หมู่เจ้า ผ่อดู นี่ หน่วยมัน แกะผ่อดู นี่ อันเนี้ยจะเอาแป๋งเมล็ดเนอะ รอให้มันเฒ่าแหมสักหน่อยหนึ่ง แกะของเปิ้นละ สายเสี้ยง เก็บ
<laughs> มีแก่ๆ ไหม
เอาไปทอดกินก็ลำเด้อจะอี้นะ แก่ๆ เหลืองๆ นี่ อันนี้ นี่ อันนี้เก็บแป๋งเมล็ดได้แล้วนี่ จะอี้นี่
จะได้
อันนี้ เนี่ย ที่เหลืองๆ เนี่ย ได้หมดแล้วเนี่ย อันนี้แป๋งเมล็ดได้แล้ว อันนี้ต้องถ้าแหมสักกำหนึ่ง แต่ก็ยังกินได้อยู่นะ จะอี้นี่ เนี่ยเก็บกินได้ อันนี้ก็เก็บกินได้ นี่ก็เก็บกินได้จะอี้ นี่ เอาใส่เต็มถุงอันนี้
เดี๋ยวจะขอไปทำพันธุ์หน่อย ดกมาก
นี่ ถุง นี่ นี่ถุงกระสอบ เก็บให้มันเต็มถุงนี่ วันนี้ได้กินเตื้อสุดท้ายแล้ว มันเฒ่าแล้ว นี่หันว่าผู้นี่ นี่ผักนอกนี่ เนี่ยผักนอกเนี่ย หันว่านี่ รู้จักผักนอกก่อ ผักนอก ใบบัวบกเนี่ย ใบบัวบกธรรมชาติ ออกธรรมชาติ หาเก็บกินได้ เนี่ย ลำเด้อ ลวกจิ้มน้ำพริกปลากระป๋องนี่เหมาะ ลำขนาด ต้องเซาะที่มันอ่อนๆ เนี่ย จะอี้นะ อ่อนอยู่เนี่ย เนี่ย อ่อนอยู่ บรรเลงเก็บดีกว่า แดดฮ้อน ไปปิ๊กบ้านละ
<laughs>
ยังบ่ตันมาถึงก็อยากปิ๊กบ้านแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะเก็บถั่วลันเตากันนะคะ ล็อตนี้ไม่ได้นำไปขาย แต่ว่าเพื่อนเขาเก็บเอาไว้ทำพันธุ์ต่อในปีหน้า
เนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย จะเนี่ย ได้หมด ได้หมด ถ้าสดชื่นนี่ ฝักงามงามเถอะ นี่
อือหือ
ลำเด้อ จะนี่นะ พันธุ์นี่บ่เหมือนที่เขาขายในตลาดเด้อ นี่พันธุ์ที่เขาขายตลาดจะเป็นที่ จะเทียบคือผ่อ นี่ พันธุ์ที่เฮากินได้ในตลาดน่ะจะเป็นพันธุ์นี้ มันจะพองๆ อันนี้พันธุ์บ้านเฮา พันธุ์จะแป๊บๆ จี
อ๋อ บางกว่า
เนี่ยบางกว่า มัน เนี่ย พันธุ์ตลาดมันจะอ้วน พันธุ์บ้านเฮามันจะแป๊บๆ แล้วมันจะยาว
ดกมาก
เด้อ มีเม็ดน้อยๆ หนึ่งลำอยู่ นี่ อันที่มันอยู่ตังยอดตังยอดอี้นะกินได้ ที่มันยังบ่เฒ่านักเตื้อน่ะ นี่ นี่ก็กินได้ กินได้ เฒ่าเกินกินบ่ได้เด้อ นี่เม็ดเนี่ย อย่างอี้เนี่ย เอาแป๋งพันธุ์ได้แล้วเนี่ย เนี่ย อี้เนี่ย เนี่ย เอาไปทำพันธุ์ เอาไปตากแดดแล้วก็ไปทำพันธุ์ได้เลย อี้เนี่ย เนี่ย เอาออกมาแล้วก็เอาไปตากแดด เนี่ย พันธุ์ปีต่อไปได้ เก็บอย่างเดียวละ นี่จ้า ถั่ว อันนี้เป็นใบบัวบกธรรมชาติ เก็บมาเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกเจ้า นี่ หมกงาม อันนี้ต้องเอาไปล้างสักหน่อยหนึ่ง ถั่วนี่ได้นักอยู่ ได้เกิ่งกระสอบ ผัดน้ำมันหอย แซ่บๆ